กันยายนนี้จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับเลยส่วนลด ห้าพัน ไม่ต้องลุ้นค่ะ สวัสดีค่ะ เสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้มาเจอกับแพมอีกแล้วค่ะ วันนี้ยกทัพรถมาให้ลูกค้านะคะ ได้เลือกมากมายเลยพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆกับกันยายนนี้ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเรามีรถอะไรมาฝากลูกค้าบ้างค่ะ เริ่มที่รถสายทำมาหากินก่อนเลยค่ะ รถทำงานทำเงินนะคะ กับรถตู้นะคะ คอมมูเตอร์ มีทั้งปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะ ที่สำคัญบางคันมีเบาะวีมาให้แล้วด้วยนะคะ สำหรับคันแรกเลยนะคะ คันนี้ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้เกียร์ออโต้ไปด้วยนะคะ แอบมาดูข้างในนิดนึงค่ะลูกค้า คันนี้นะคะเป็นเบาะหนังสามแถวให้แล้วค่ะ ส่วนใครนะคะอยากได้ปี สองพันสิบหก แบบเบาะเดิมเบาะธรรมดาโรงงานนะคะ คันนี้เลยค่ะ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเบาะสี่แถวค่ะ แอบมาดูนิดนึง คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ นี่เบาะสี่แถวแบบนี้เลยนะคะ เหมาะใช้งานมากๆ ใครวิ่งรับส่งนักเรียนต้องห้ามพลาดค่ะ ขยับมาที่เก๋งสี่ประตูกันบ้างนะคะ สาย Honda Honda Civic ค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Altis กันบ้างค่ะ สี Grey Metallic นะคะ ปี สองพันสิบหก ราคาเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขยับมาที่สีบรอนซ์กันบ้างนะคะ กับ Toyota Altis ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สวยมากๆค่ะสำหรับคันนี้สีขาวนะคะ กับ Toyota Altis ค่ะ ปี สองพันสิบหก แล้วราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เอาใจคนรักสีบรอนซ์ค่ะกับ Toyota Altis ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอาใจสายกระบะกันบ้างค่ะกับ Hilux Revo นะคะ คันนี้เป็น Cab โฟร์ด้วยนะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ขยับไซส์กันเข้ามาหน่อยนะคะ กับ สี่ ประตู Toyota Revo คันนี้ค่ะ เครื่อง สองจุดแปด G Plus นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย โฟร์ Wheel ด้วยนะคะ คันนี้ราคาเพียงแค่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทที่สำคัญได้ปีใหม่ปี สองพันสิบเจ็ด ไปเลยค่ะ อีกคันค่ะสำหรับ สี่ ประตูนะคะ ราคา หกแสนเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้ได้ไปเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ สีขาวแบบนี้เลยจ้า มาที่รถสุดคลาสสิกนะคะ Hilux Vigo ค่ะ คันนี้ได้สีดำตัวท็อปไปเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ได้ทั้งเกียร์ออโต้ได้ทั้ง โฟร์ wheel ด้วยค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ รถครอบครัวยอดฮิตกันบ้างนะคะ กับ Toyota Fortuner รุ่น สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ชมกันไปแล้วเป็นไงบ้างคะ กับคลังรถของเรานะคะ มีรถสวยๆ คุณภาพเกรด A ให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยใช่ไหมคะ ที่สำคัญค่ะจองเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รับส่วนลดทันที ห้าพัน บาทไม่ต้องลุ้น โทรเลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 ค่ะ หรือแอดไลน์ที่ ไลน์ แอท เอส ยู อาร์ เอ ที เก้า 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 นะคะ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเสรีไทยค่ะ สวัสดีค่ะ